โย่ค่ะ ฉันกลับมาแล้วเจ้าซิงนี่แน่ ฉันกลับมาแล้วยังไงล่ะ กับ Star Wars เจ้า ฉันมีสองดาบ นี่แน่ นี่แน่ กูเก่งมากเหรอ คิดว่าเก่งมากเหรอ คิดว่าเก่งมากเหรอ คิดว่าเก่งมากเหรอคิดว่าเก่งมากเหรอคิดว่าเก่งมากเหรอ นี่กูเบียว วันนี้กูเบียว วันนี้กูเบียว มาดิ วันนี้เบียว วันนี้ผมเบียว วันนี้ผมเบียว เดี๋ยวเราแบบวิ่งอะ เจอแน่ จุ๊บ แบบ อันแน่อันแน่อันแน่แน่แน่ เฮ้ยเฮ้ยน้ำหนักชิบหายละ เฮ้ย เออไป easy GG ไม่แน่ไม่แน่แอคแอคเหรอแอคเหรอแอคเหรอฮะแอคเหรอฮะแอคเหรอแอคเหรอแอคเหรอฮะแอคเหรอแอคเหรอ แอคเหรอฮะแอคเหรอแอคเหรอ เออ มันจะมีสักครั้งที่กูต้องชนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาปะล่ะ แมวแมว ทำไมอ่ะ ตายละ ทำไมเนี่ยไปเดี๋ยว มานี่ ดาบคู่เหมือนกันต้องมาสู้กัน นี่นะ จุ๊บนี่บล็อกบล็อกบล็อกนี่ นี่บล็อกบล็อกบล็อกนี่บล็อกกัน โอ้ นี่มันแก๊ง นี่มันแก๊ง ไม่ไปหาเรื่องเลย ผมเจอแก๊งว่ะ ผมเจอแก๊งเขาแล้วเชื่อเชื่อ เชื่อ ดาบหมดทั้งหมดละ กำลังดาบหมดละไปดีกว่า โดนพลังโซเนีย เอ็กโซเนีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายเดี๋ยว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 อ้าว โยมมาทูตยา มาเลยคู่หลีของฉัน โดนต่อยล้มอีก บล็อกบล็อกบล็อกไอ้เนี่ย ฮิตท่าแล้วอะ ท่าของสวรรค์ เย็นเย็นเย็นดิ ได้ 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 เจอ มึงเจอกู กลับมาล้างแค้นมึงแล้ว อ้าว ติด กูจะล้างแค้นมึง ฆ่ากูทำไม มึงโดดขึ้นไงเนี่ย มึงโดดขึ้นไงเนี่ย โอเค มาละ กระจอก Yeah Star Wars เชี่ย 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 เบียว เฮ้ย มานี่ ใครอะนะ ใครจะทำร้ายเพื่อนข้า ฆ่ามัน ให้อภัย เดี๋ยวครับ หั่นเป็นชิ้นเลย กูก็ขัน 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 มาครับพี่ชาย เฮ้ย เสียโอกาส แต่ไม่เสียตูดนะ เฮ้ย นี่แน่ เข้ามาสิ ดาร์ธเวเดอร์ มาสิ มาสิ มา เฮ้ย เข้ามา เชี่ย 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 เฮ้อ เฮ้อ ผู้ชนะคือข้าไอ้น้อง ว่าไงน้องชาย ออกมาสิ มาเลย มา มา เฮ้ย เกือบตาย ไอ้เหี้ย นี่ ใช่นี่ มาดิ เอ็ด ท่าอะไรวะน่ะ ท่าอะไรไม่รู้ ไปก่อน เอาไปหลอย เชี่ย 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 ห้าม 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 เราห้าม ห้าม ห้าม ห้ามก่อน ห้ามก่อน แยก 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 เหี้ย ไปเข้าไปป่วนเขาอะ มาแล้วครับพี่ชาย อุ้ย นี่มันศึกสงครามอเวนเจอร์ เชี่ย สงครามอเวนเจอร์เหรอฮะ สงครามอเวนเจอร์เหรอ สงครามอเวนเจอร์ มาดิ เบียว เบียว วันนี้กูเบียว ย่า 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 นี่ไง แก มานี่ จะไปไหน สิไปไส สิไปไส เฮ้ย สิไปไส สิไปไส นี่แน่ สิไปไส Easy อะไร มาลงมา easy ดิเออเออ skill ผลัก ผลักผลักผลักเอาผลักไม่ได้ทำไมผลักไม่ได้อะ นี่ผลักไม่ได้ก็ฆ่าได้ ผลัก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  ไม่ผลักไม่ได้อะผลัก เนี่ย ผลัก เฮ้อมันผลักเอง เยอะ เยอะเยอะ เยอะ เยอะ ตายไม่ตายเจ้า อะไรคุณอะไรมึงเนี่ย อุ้ย มานี่เจ้าเบคอนน้อยเออ เออ มาดิ มาดิ กำกึ่งกำกึ่งนะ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 กำกึ่งโอ๊ย เฮ้ย เอ้ยกูจะเป็นอะไรกับมึงเนี่ย จะมีใครได้สักคนไหมเนี่ยเอ้ย ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาแล้วไงล่ะ มาดีมาดี มึงห้าวมึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอมึงห้าวใช่ไหมห้าวเหรอมึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอเออมึงห้าวเหรอเออ กิ้งตกกิ้งตก <laughs> กลายเป็นปูแล้ว นี่วิธีปูเว้ย วิธีปู เออ เฮ้ยอี เฮ้ยอย่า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 เฮ้ยผลักนะผลักนะผลักนะ ผลักนะผลักนะ นี่แน่ เออเออเออ support ได้ support ได้ support ได้ support กันหน่อย support กันหน่อยเออ อุ้ย เป็นไรเนี่ยชอบตีกูเนี่ยเป็นไรแล้วชอบตีกู กูเฉยก็โดนตี เป็นไรเนี่ย ไอ้นี่อะไร ไอ้หน้าลิงมาบูนเนี่ย นี่ครับ ฆ่าใครได้เนี่ย สวัสดี เอา จ้า จ้าเออ หนักจ้าเฮ้ยเฮ้ยลืม เออ อย่างนี้ตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตายไม่ได้อย่างนี้ตาย เออเออเออ เออ